วันนี้เราก็มาทำบุญที่วัดเขากระจกนะครับ เราพยายามจะเดินขึ้นไปนู่นเห็นไหมตรงช่วงระหว่างกลางเขาสองเขาชนกัน มันจะเป็นกระจกที่เรา เดินขึ้นไปมองแล้วมัน ใจหายหายก็ตรงนั้นนะครับ เป็นกระจกใสๆมองเห็นลงข้างล่างเลย อันนี้ก็จะเป็นริบบิ้น ที่ผู้มีจิตศรัทธาเขามา ผูกไว้ น่าจะเยอะมากเลย ไปแม่บ้าน แล้วเอานี่มาด้วย ดอกน้อยขึ้นไปด้วย <laughs> โน่นเนื้อจะเป็นวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว เราต้องใช้ความพยายามครับนู่นเพื่อไปพิชิตกระจก ข้างบนนู่นครับ ต้องใช้ความพยายามนิดนึง เดิน ถึงซุ้มไม้ไผ่แล้วครับ เดี๋ยวสองคนครับ
เย็นแล้ว
รอแอคท่ารอเลย
ไปลูก แม่เพชร
ซึบ
ไปทางไหนอ่ะ
เนี่ย
แล้วทางนี้อ่ะ
ทางไปสะพานกระจก
และเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ มันจะร่มมากเลยครับเดินมาแล้วจะสดชื่น
โอ้ยขึ้นมานั่งบนนี้สดชื่น
เย็นมากเลย นะดูจากความชุ่มฉ่ำของต้นไม้ครับ ก็จะเย็นมากเลยอันนี้ไม่เคยเห็นนะต้นอะไรเนี่ย แปลกมากเลย มันมีตลอดทางเราก็จะมีพวกริบบิ้น ผูกเต็มไปหมดเลย
เอามาอีกรอบนึงเมื่อกี้สวยเลย ขอถ่ายก่อนนะคะ ไป
ไปเข้าไป
ก็เย็นแล้วใช่ไหมลูก
เย็นละ
เย็นแล้ว
เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เนอะ โดนก็ดิ
ไปเลยเขาดูให้ เขาขึ้นกัน
โอ้ เราก็จะมีที่นั่งพักให้สำหรับคนที่ เดินมาแล้วหมดแรงครับก็จะมีที่พัก แต่เราก็ยังไม่พักครับเดินต่อไป
ไม่เหนื่อยเลย
ก็จะมีต้นไม้นานาพันธุ์ครับ ต้นไม้ใหญ่ ไม่รู้ว่าต้นอะไร ก็จะมีพวกทวงทวันพันธุ์สวยงาม แบบธรรมชาติเลยนะครับ
เออแล้วเย็นด้วย
สังเกตจากความชื้นนะครับ
ถ้าเดินมานิดเดียวเองก็แค่สะพานตรงนั้นอ่ะเราเดินมาเนี่ย
มอสขึ้นเต็มไปหมดเลย
ผ่านกระจกก็มานั่งตรงนี้
ก็จะมีพวกเถาวัลย์นะครับเห็นไหม
ก็แม่อุ้มก็
ผู้มีจิตศรัทธาเขาก็จะมาพันไว้เต็มไปหมดเลย ทันที่เขาขึ้นไป ถึงข้างบนแล้วผ้าเขาก็จะมาพัน
ค่ะแล้วไปตัดต่อเอา
เป็นทางขึ้นนะครับขึ้นเนินแล้วครับ ข้างๆก็จะเป็นต้นไผ่ ไผ่เล็กไผ่ใหญ่ครับ เห็นไหม สวยไหมสองต้นคู่กัน
เราจะถึงไหมเนี่ย
ถึง
ฉากนี้แหละ ที่จะขึ้นลำบาก ดูโก้แน่นอน
ขึ้นมาก็จะมี ไง ก็จะมีห้องน้ำให้นะครับสำหรับคนที่ปวดฉี่ เข้าธุระห้องน้ำมีครับน้ำมีครับ นี่ครับทางขึ้น จะโหดมากแล้วเราก็ ยังไม่จบพอเท่านี้ครับว่าจะขึ้นบันไดไปอีกตรงนู้น แต่เรารอโกโก้กับแฟนก่อนโกโก้ ไป กินน้ำ หนุ่ยมา นี่ดูมาสองตัวนี้ ขึ้นมาอย่างสบายใจครับ มา
น้ำตาลนะ
นี่ครับ เราก็ถึงแล้วครับสะพานกระจกครับ ลงมาอีกครับ นี่ครับ น่าจะมีพวกร้านน้ำร้านอะไรอยู่นะครับข้างบน เห็นเขาเขียนไว้อยู่ น่าจะมีร้านน้ำนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปกินน้ำกัน เหนื่อยไหม
มาก
เหนื่อยมาก <laughs> หมาด้วยอีกตัวหนึ่ง สุดยอดเลย เราก็ต้องมาซื้อบัตรตรงนี้ก่อนนะครับ บัตรขั้นละ 40 บาท เพื่อไว้ มันเป็นประโยชน์ ใช้ในการพัฒนาที่นี้ต่อไปครับ ไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายใดๆ ก็จะมีน้ำขายครับตรงเมื่อกี้ฮะ ทีนี้เราจะถึงบันไดที่เป็นกระจกแล้วครับ อาจจะมีพวกสปอนเซอร์ อันนี้ก็เป็นที่ทิ้งของเขา อันนี้เป็นหมาภูเขาครับ แข็งแรงมากครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงนี่ทางนั้นเลยฮะ ไม่รู้จักเหนื่อย นะครับ มาแล้ว
โอ้ขอร้องเถอะลูก ฮะ
หาย
อะไรลูกกู ใช้เครื่องเขาถ่ายด้วยดิ
ไป
ถ่ายรูปเครื่องเขาบ้างดิ
เราก็ต้องหาอุปกรณ์สวมรองเท้าเราครับเพื่อเหยียบกระจกนะ นี่เราก็เลือกเอาเลยครับ
ไปเลยป๊า อุ้ยไม่กล้าเดินอ่ะ ขาสั่นอ่ะยายไม่ขึ้นมาดีแล้ว อย่าไปมองข้างล่างเด้ <laughs> มึงกับกูไม่น่าเลยนะป๊า กูก็อยากถ่ายนะไปไปไปเร็วๆเลยป๊า จะถึงแล้วอีกครึ่งเดียวก็ ไปไป
อันนี้เราก็เดินมาชิวๆแล้วครับโก้ก็ขึ้นเดินผ่านมาแล้วครับโก้ ผ่านสะพานกระจกมาแล้วครับ ถ้ามันทึบๆอย่างเงี้ยเราไม่น่ากลัวมันเป็นใสๆไงมองเห็นลงไปเลยถ้าล่วงไปนี่ โห ไม่มีใครรอดแน่นอน ลึกมาก ลึกลึกจริง ผมไม่เอาเลย พอเลย ยัง ดุเดือดร้อน โอเค อันนี้ก็ถึงทางออกแล้วครับ ก็ ยาก ความยากง่ายก็อยู่ที่การเดินนะครับ ผมว่านะ ถ้าเราเดินไหวก็คือจบ ใจถึง ไปถึงแน่นอนครับ ใจถึงก็ไปถึงครับ อันนี้ครับ วัดกระจกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ที่มารีวิว ให้ดู โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้แย่แล้ว
อันนี้ก็เอามาแล้วเป่าตุงครับ ทางลงครับ
ลงแล้วลูกไม่น่าใจ
ทางลงก็จะลงสบายหน่อย ลมไม่ร้อนนะครับ
อยากเล่นน้ำนะโต้ กะจะพายายมากินหมึกสักหน่อย
กินได้มาก ต้องรอ หมู หมึกสด
ว่าไง ฮะ แม่บอกว่าไงทุกทีแม่